หลอกก่อนเอาทรัพย์ เตรียมรับโทษฐานฉ้อโกง สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของความผิดฐานฉ้อโกง มีลักษณะเป็นอย่างไร และก็มีโทษอย่างไรนะครับ ซึ่งสำนักงานกิจการยุติธรรมเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ดีๆตรงนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยก็คือหลอกลวงเพื่อที่จะเอาทรัพย์ของผู้อื่นนั่นเองนะครับ การหลอกคนอื่นโดยแสดงข้อความเท็จ หรือว่าปกปิดความจริงที่ควรบอกเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินคนอื่น หรือทำให้คนอื่นเนี่ยทำถอนทำลายเอกสารสิทธิ์ ทรัพย์สินคืออะไรทรัพย์สินก็คือทรัพย์และวัตถุที่ไม่มีรูปร่างที่อาจจะมีราคา และก็ถือเอาได้ เช่น เงิน บ้าน ช้าง วัว รถยนต์ ลิขสิทธิ์ เอกสารสิทธิ์ เป็นต้นนะครับ การฉ้อโกงนั้นจะต้องเจตนาหลอกตั้งแต่แรก ถ้าหลอกหลังจากได้ทรัพย์สินนั้นไปแล้ว ก็จะไม่ถือว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ นี่คือลักษณะของการฉ้อโกง ทีนี้ การหลอกลวงเพื่อให้ได้ทรัพย์สินของคนอื่นนั้น ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ โทษค่อนข้างหนักเลยนะครับ ถ้าหลอกลวงเพื่อให้คนอื่นเนี่ยทำถอนทำลายเอกสารสิทธิ์ มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นล่ะ จะมีโทษอย่างไร ตรงนี้จำคุกไม่เกิน5ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าฉ้อโกงโดยอาศัยความเบาปัญญาของผู้ถูกหลอก ซึ่งอาจจะเป็นเด็ก หรือว่าผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การหลอกประชาชนโดยทั่วไป โดยแสดงข้อความเท็จ หรือปกปิดความจริงเพื่อเอาทรัพย์สินคนอื่น หรือให้คนอื่นทำถอนทำลายเอกสารสิทธิ์ ถ้าแบบนี้เนี่ยหลอกลวงประชาชนทั่วไปนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี หรือปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ต่อมาการฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงเป็นคนอื่น ก็จะมีโทษจำคุก6เดือนถึง7ปี และปรับ 10,000 ถึง 140,000 บาท การฉ้อโกงประชาชนโดยอาศัยความเบาปัญญาของผู้ถูกหลอกที่เป็นเด็ก หรือมีจิตใจอ่อนแอ อันนี้เป็นลักษณะฉ้อโกงประชาชนนะครับ จำคุก6เดือนถึง7ปี ปรับ 10,000 ถึง 140,000 บาท ทีนี้การฉ้อโกงประชาชนกับการฉ้อโกงที่เป็นเฉพาะกลุ่มหรือบุคคลเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ โทษก็แตกต่างกัน แตกต่างกันพอสมควรนะครับเช่น การฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ถ้าเป็น ฉ้อโกงประชาชน ผู้เสียหาย ถึงจะเสียหายจำนวนมาก แต่ถ้าเป็นการหลอกลวงแค่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ประชาชนทั่วไป ตรงนี้ก็ไม่ได้เข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับ ถ้าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเนี่ย เป็นการหลอกลวงประชาชนทั่วไปแต่ว่ามีผู้เสียหายเพียงคนเดียว นะครับแต่ถ้าเป็นเจตนาหลอกลวงประชาชนทั่วไปถึงจะเข้าข่ายความผิดฉ้อโกงประชาชนนะครับ ทีนี้ถ้ามีการหลอกลวงคน10คนขึ้นไปให้ทำงาน โดยที่ไม่จ่ายค่าจ้างหรือจ่ายต่ำกว่าที่ตกลงกันเอาไว้เนี่ย ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าสั่งซื้อและบริโภคอาหารนะครับ ตรงนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับการหลอกลวงเขาเรียกว่าการหลอกลวงแรงงานนะครับฉ้อโกงแรงงาน ต่อมาถ้าเป็นฉ้อโกงบริการ ฉ้อโกงบริการก็คือการสั่งซื้อและบริโภคอาหารเครื่องดื่มหรือเข้าไปอยู่ในโรงแรม โดยรู้ว่าตนเองจ่ายไม่ได้ ตรงนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ต่อมาการฉ้อโกงให้จำหน่ายทรัพย์สินโดยเสียเปรียบ ก็คือชักจูงให้คนที่มีจิตอ่อนแอเด็กเบาปัญญาและก็ไม่สามารถเข้าใจหรือตามทันตนเอง ขายทรัพย์สิน โดยเสียเปรียบเพื่อเอาทรัพย์สินนั้นมาเป็นของตนเองหรือคนอื่น ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตรงนี้เป็นลักษณะของการฉ้อโกงให้จำหน่ายทรัพย์สินโดยเสียเปรียบ ต่อมาการฉ้อโกงวินาศภัยเป็นอย่างไร เช่นการแกล้งให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินที่เอาประกันเพื่อให้ตนเอง หรือคนอื่นได้ประโยชน์จากประกันวินาศภัย ตรงนี้จะมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ฉ้อโกงนั้น นะครับสามารถที่จะยอมความกันได้ แต่ถ้าฉ้อโกงประชาชนนั้นยอมความไม่ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกฉ้อโกงจะต้องทำอย่างไร คุณผู้ชมจะต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีภายในเวลา3เดือนนับตั้งแต่ที่เราทราบเรื่องและก็รู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือลักษณะของการ หลอกลวงการฉ้อโกง นะครับประชาชนก็จะมีโทษ นะครับการหลอกลวง ก็คือการฉ้อโกงก็คือการ หลอกเพื่อที่จะเอาทรัพย์ ของบุคคลอื่น นะครับหรือบุคคลทั่วไปนะครับ